สวัสดีค่ะ มาพบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยกับช่อง YouTube ของ Nun Wadee ชาแนล สำหรับคลิปนี้นะคะนุ่นก็มีรถนะคะเพิ่งหลุดจองนะคะ เป็นรถเก๋งแบรนด์หลักสี่ประตูนะคะ ราคาถูกผ่อนเบาๆ เริ่มต้นที่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ก็มารีวิวให้ชมกันอีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับตัวรถที่อยู่ด้านหน้าของนุ่นตอนนี้เลยนะคะ เป็น Honda City หนึ่งจุดห้า ตัว S นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสอง จดทะเบียนปี สองพันสิบสาม ตั้งขายอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ นุ่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวนุ่นพาเดินดูรอบตัวรถกันก่อนเลยสำหรับ Honda City คันนี้นะคะ ถือว่าเป็นโฉมยอดฮิตอีกหนึ่งรุ่นเลยก็ว่าได้นะคะ กับโฉมปี สองพันสิบสอง นะคะ และที่สำคัญคันนี้จดทะเบียนปี สิบสาม นะคะ ซึ่งโฉมด้านหน้าเนี่ยจะเป็นการตกแต่งด้วยเส้นโครเมียม สาม เส้นแบบนี้เลยนะคะ ตรงกลางก็จะมีในส่วนของโลโก้แบรนด์ Honda อยู่ตรงกลางสำหรับ Honda เองนะคะ ถือว่าเป็นรถแบรนด์ที่มีโครงสร้างบอดี้นะคะ ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ทนทานเป็นอย่างมากเลย ในส่วนของหมายเลขทะเบียนนะคะ สี่ขอไข่นอนเนม สี่หกสามหก จังหวัดกรุงเทพมหานคร ได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ นี่ไม่มีการเปลี่ยนป้ายแล้วด้วย สำหรับชุดโคมไฟด้านหน้านะคะ เป็นแบบ multi reflector มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ในชุดโคมไฟ และสีของตัวรถนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงิน เป็นสีที่ดูใหม่นะคะ และที่สำคัญสีเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ส่วนตัวล้อของเขานะคะ นี่เจ้าของคนเก่าได้มีการเปลี่ยนมาเป็นล้อแม็กสีบรอนซ์เงินนะคะ มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เป็นแม็กสีรูนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะได้เป็นขอบ สิบห้า เลย แล้วก็ในส่วนของตัวยางนะคะ นี่นุ่นให้ดูสภาพยางกันนะคะ สภาพยังดีอยู่เลยนะคะ คันนี้ได้ยางสัปดาห์ที่ สามสิบหก นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ แต่ว่าตัวยางยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ซึ่งได้เป็นรหัสยาง หนึ่งหกหนึ่งเก้าห้าห้าห้า อาร์ สิบห้า นะคะ เป็นรหัสยางของตัวรถคันนี้นั่นเอง รายละเอียดตัวซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อโค้งๆเดิมๆน็อตยิบทุกตัวอยู่ครบเลย ต่อมาที่ด้านแก้มของตัวรถนะคะ จะมีไฟเลี้ยวติดมาที่ด้านแก้มนะคะ แล้วก็กระจกมองข้าง ตัวนี้พับหูด้วยมือ แต่ว่าการปรับกระจกนะคะ จะเป็นแบบระบบไฟฟ้าซึ่งมาพร้อมฝาครอบนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลย ตัวรถคันนี้นะคะ กระจกด้านหน้านะคะ ยังเป็นของแท้จากโรงงานอยู่เลยนะคะ มีสัญลักษณ์ Honda มาให้แล้วด้วย ส่วนภาษีนะคะ หมดปี หกเจ็ด เลยนะคะ ติดไว้ที่หน้ารถให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ถัดมานะคะ ตัวรถคันนี้ก็มีการติดตั้งฟิล์มกรองแสงให้แล้วนะคะ รอบคันพร้อมใช้งานเลย กระจกทุกบานนะคะ ก็เป็นของเดิมแท้จากโรงงาน ไม่เคยแตก ไม่เคยเปลี่ยนมาก่อน มาพร้อมกับสัญญาณการขโมยที่ติดตั้งมาจากโรงงานด้วยนะคะ และในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินสีเดียวกับตัวรถแบบนี้ทั้งสี่บานเลยอ่ะ ดูภาพรวมด้านข้างกันนะคะ คมสันเหลี่ยมด้านข้างอยู่ครบเลย และสีของตัวรถนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สีเดิมนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีมาแต่อย่างใดเลยนะคะ สภาพค่อนข้างดีและเป็นสีที่ดูแลง่ายที่สุดเลย ส่วนเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้เป็นระบบเบนซินล้วนนะคะ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลย เชื้อเพลิงที่ใช้จะเป็นน้ำมันเบนซินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า นะคะ อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า ก็รองรับทั้งหมดเลยเนาะ ส่วนด้านบนหลังคาก็มีการติดตั้งเสาสัญญาณนะคะ ไว้รับคลื่นวิทยุ กระจกบานด้านท้าย มีการติดตั้งฟิล์ม ติดตั้งตัวไล่ฝ้า และมีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ภายในตัวรถ ส่วนกระจกบานด้านท้ายก็ยังเป็นของเดิมแท้จากโรงงานเช่นเดียวกัน ถัดมาที่ชุดโคมไฟด้านท้ายนะคะ นี่จะเป็นชุดโคมไฟท้ายที่เป็นในลักษณะห้าเหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ Honda City โฉมนี้เลยเนาะ มีทั้งไฟเบรก ไฟเลี้ยว และไฟถอยนะคะ รวมอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันเลย มีตัวอักษรโครเมียมนะคะ ติดไว้ที่ด้านท้ายนะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นรุ่นของเขาเนี่ยคือ City นั่นเอง ตรงกลางก็จะมีโลโก้แบรนด์หลักแบรนด์ Honda อยู่ตรงกลาง ส่วนด้านขวานะคะจะเป็น iVTEC นั่นก็คือเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะ แล้วก็คิ้วฝากระโปรงด้านท้ายทำมาจากวัสดุโครเมียมนะคะ ส่วนมุมด้านล่างทั้งสองข้างก็จะเป็นในส่วนของไฟทับทิมนะคะ ที่ติดตั้งมาจากโรงงานนั่นเองอ่านุ่นเปิดให้ดูนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ หรือว่าจะเปิดจากภายในตัวรถก็ได้นะคะ เปิดได้ทั้งสองวิธีเลย สำหรับ Honda City เองนะคะ นุ่นบอกเลยว่าเป็นรถ City Car ที่มีบอดี้นะคะ ไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ มีห้องเก็บสัมภาระนะคะ ค่อนข้างกว้าง เก็บได้เยอะเป็นอย่างมากเลยนะคะ เปิดมาด้านล่างนะคะ นี่จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองนะคะ แล้วก็ถุงเครื่องมือ ส่วนแม่แรงนะคะ อยู่ตรงนี้นั่นเองเนาะ นี่แล้วก็ดูโครงสร้างด้านล่างเห็นไหมคะ รอยซีลทางมะพร้าวสีเดิมๆนะคะ สีเสมอกันเลยเม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบนะคะ ซึ่งเรารับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะคะ ว่าตัวรถเนี่ยจะต้องไม่มีการชนหนัก ไม่มีจมน้ำและไม่มีน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะคะ สบายใจได้เลยนะคะมาต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงด้านท้ายกันเห็นไหม ตัวน็อตเป็นสีบรอนซ์สีเดิม ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับ เม็ดอาร์คที่ฝากระโปรงด้านท้ายนะคะอยู่ครบ นี่ใช้เล็บจิกซีลยางลงนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ นุ่นไปอย่างช้าๆให้คุณลูกค้าได้ดูรายละเอียดตัวรถกันนะคะ ต่อมาที่น็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ก็สีเดิม ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับ เม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบนะคะ ฝั่งนี้ก็ใช้เล็บจิกซีลยางลงนะคะ ซีลยางยังนิ่มยังดีอยู่เลยนะคะ นี่เห็นไหมเม็ดอาร์คนะคะ ที่เป็นจุดเล็กๆที่มาจากโรงงานนะคะ อยู่ครบทั้งหมด ซึ่งรับประกันได้เลยว่าตัวรถนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีการเปลี่ยนฝากระโปรง หรือว่าโดนชนมาอย่างแน่นอนนะคะ ก็สบายใจได้เลยนะคะ อ่าอันนี้นุ่นก็พาเดินดูนะคะ รอบตัวรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะเข้าไปดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดภายในของตัวรถคันนี้กัน สำหรับภายในนะคะจะเป็นสีเบจแบบนี้เลยนะคะ ตกแต่งด้วยสีดำนะคะ มือเปิดประตูด้านในก็เป็นสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่ปรับกระจกมองข้างเป็นแบบระบบไฟฟ้าตัวล็อกกระจกแล้วก็กระจกทุกบานนะคะ ปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลย แต่ว่าจะเป็นออโต้สำหรับผู้ขับขี่นั่นเอง ต่อมานะคะที่พวงมาลัยนะคะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยแบบสามก้านมาพร้อมกับโลโก้ Honda สีแดงนะคะ อยู่ตรงกลางมีแอร์แบ็กให้ด้วยนะคะจำนวนหนึ่งคู่หน้านั่นเอง มาดูในส่วนของตัวเลขไมล์กันนะคะคันนี้นะคะ ปี สองพันสิบสอง จดทะเบียนปี สิบสาม นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบสาม กิโล ซึ่งอันนี้เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆนะคะ ไม่ได้เขียวไม่ได้กอไมล์แต่อย่างใดเลยเนาะ คอนโซลตรงกลางจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเจ้าของคนเก่านะคะ ได้มีการเปลี่ยนมาเป็นจอทัชสกรีนให้แล้วนะคะ ซึ่งสามารถฟัง ซีดี วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ทั้งหมดเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ ส่วนระบบแอร์ตัวนี้เป็นแบบอนาล็อกปรับความแรงความเย็นตามใจชอบเลย มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะทรงตรงแบบนี้เลยนะคะ ถัดมาในส่วนของตัวเบาะนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เป็นเบาะเดิมจากโรงงานเลยนะคะ รอยช้ำของเบาะคือน้อยมากๆเลยนะคะ เห็นไหม ให้ดูกันชัดๆใกล้ๆไปเลยนะคะ สภาพภายในนะค่อนข้างกิ๊บๆเลย แปลว่าเจ้าของคนเก่าเนี่ยดูแลรักษารถได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ส่วนห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็เป็นเบาะหนังสีเบจเช่นเดียวกับด้านหน้าเมื่อกี้เลยนะคะ มีสาย belt ให้สามเส้นนะคะ แปลว่าออกแบบมานะคะ รองรับผู้โดยสารเพียงแค่สามท่านเท่านั้นนะคะ ด้านล่างมีแผ่นยางรองเท้าให้ครบทุกจุดเลยนะคะ ระยะห่างระหว่างตัวเบาะแถวหน้าและแถวหลังนะคะ ค่อนข้างกว้างนั่งเหยียดเท้าได้สบายเลย ส่วนเพดานด้านบนนะคะ สะอาดมากนะคะ รอยขีดขูดหรือว่าเป็นขุยอะไรอย่างเงี้ยคือแทบจะไม่มีเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ที่นุ่นจะพาคุณลูกค้าไปดูเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้านะคะ ของตัวรถคันนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ มาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์แล้วก็โครงสร้างด้านหน้าไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ ของตัวรถคันนี้ของเขามาพร้อมกับเครื่องยนต์ Honda i-VTEC นะคะ ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ตัวเครื่องยนต์เดิมๆ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องหรือว่ายกเครื่องแต่อย่างใดเลยนะ สามารถตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์ หมายเลขตัวถังได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงนะคะ แล้วก็น็อตแก้มเห็นไหมคะว่าสีเดิมไม่มีรอยถลอกเลย เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คนะคะ สภาพดีสมบูรณ์เป็นอย่างมากเลยนะคะ นี่น็อตแก้ม เม็ดอาร์คที่คานนะคะ อยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ คานด้านหน้าเดิมๆตรงๆนะคะ นี่จะเป็นน็อตเชื่อมต่อคานหน้ากับแก้มด้านซ้ายนั่นเอง ทุกอย่างก็โครงสร้างเดิมทั้งหมดนะคะ สบายใจได้เลยนะ อ่าแล้วก็น็อตแก้มฝั่งด้านขวานะคะน็อตฝากระโปรงฝั่งด้านขวาก็ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลย แม้กระทั่งแผ่นกันความร้อนเองนะคะ ก็น็อตกิ๊บทุกตัวอยู่ครบเลยนะคะนี่สติกเกอร์สี สติกเกอร์มอกและสติกเกอร์ที่มาจากโรงงานก็อยู่ครบเลยนะคะ อันนี้ทางบริษัททออโต้ของเรานะคะการันตีเรื่องโครงสร้างเลยนะคะ ว่าไม่มีการชนหนัก ไม่มีการตัดต่อเครื่องยนต์ ไม่มีพลิกคว่ำและไม่มีจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ สามารถตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปของตัวรถได้ทุกคันเลยนะคะ อ่าก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถนะคะ ที่เพิ่งหลุดจองนะคะที่นุ่นมารีวิวให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับ Honda City หนึ่งจุดห้า ตัว S นะคะ ปี สิบสอง จดทะเบียนปี สองพันสิบสาม กับราคาตั้งขายอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสามารถติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า นะคะ ก็ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยนะคะ และที่สำคัญนุ่นมีบริการหลังการขายดูแลคุณลูกค้าในส่วนของเครื่องยนต์เกียร์นะคะ ให้อีก หนึ่งร้อยแปดสิบ รายการฟรีนะคะ หนึ่ง ปีนะคะ ใครสนใจก็รีบติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ดูจบแล้วนุ่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง สำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ